วันนี้ดิฉันจะขอสัมภาษณ์ ดีเจบุญโชติแปด อัจฉริยะอันดับหนึ่งของโลก ขอเชิญค่ะดีเจบุญโชติแปด ขอบคุณครับที่เชิญผมมาสัมภาษณ์วันนี้ ในการที่จะระบุตัวตนของบุญโชติบุญสราลักษพงศ์ หรือ Boonchot แปดว่า เขาคือใคร บุญโชติบุญสราลักษพงศ์ คืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของโลก ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่า ตั้งแต่เล็กๆบุญโชติบุญสราลักษพงศ์ จะ มีความ ฉลาด และมีพละกำลังที่เข้มแข็ง อดทน และรักในการเรียน ซึ่ง จะตั้งคำถามตั้งแต่เล็กๆว่าอะไรทำไมที่ไหนอย่างไร แล้วก็จะสืบค้น โดยใช้สมองอัจฉริยะเจาะเข้าไป จนกระทั่งค้นพบสิ่งต่างๆมากมาย และณวันนี้บุญโชติบุญตราลักษพงศ์ก็เป็นอัจฉริยะ บุญโชติแปดอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือ การค้นพบ เรื่อง ของการ ยารักษาโควิด สิบเก้า ก่อนใครในโลก ในตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆปรากฏว่า ผู้คน ล้มตายแล้วก็ คนที่ มีความรู้ความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือว่าคนไข้หรืออะไรต่างๆก็ล้มตายไป เพราะว่า ไม่สามารถตอนนั้นยังไม่สามารถสร้างยาได้แต่บุญโชติแปด ก็คิดว่า จะต้องมี สิ่งที่ อะไรซ่อนเร้นอยู่ในตัวไวรัสตัวนี้แล้วก็ได้ค้นคว้าในทั้ง YouTube Google และวิชาความรู้ ที่บุญโชติแปดเรียนเรียนมานะครับเมื่อนำเรียนมาก็ วิชา จบคณะเทคนิคการแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและก็คณะ เศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทั้งนั้นศาสตร์ต่างๆก็อยู่ในสมองของบุญโชติแปดเพราะว่าบุญโชติแปดขยัน เข้าไป ค้นคว้าในห้องสมุดหรือว่าอ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เล็กๆครับ แต่สิ่งนั้นก็บังเกิดผล ที่ทำให้ศาสตร์ทุกศาสตร์เข้ามาอยู่ในสมองและก็สามารถประมวลออกมา ได้เร็วยิ่งกว่า เอ ไอ นะครับ ประมวลออกมาและสามารถที่จะนำไปสู่การค้นพบ สิ่งใหม่ๆในโลก หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ตัวอย่างแรกก็จะเรื่องการค้นพบ ยารักษาโควิด สิบเก้า ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ มนุษย์เราหรือ ผู้มีวิชาความรู้นักวิทยาศาสตร์ต่างๆก็ เข้าไป ค้นคว้าเรื่องวัคซีนที่จะผลิตวัคซีนเพื่อแข่งขันในเชิงเศรษฐกิจ แต่ Boonchot แปดไม่ Boonchot แปดเข้าไปค้นคว้า เพื่อที่จะรู้ว่าตัวไวรัสนี้มันคืออะไร มันทำหน้าที่ยังไงมันเข้าไปในร่างกายมนุษย์แล้วมันไปทำอะไรอย่างไร ก็ค้นคว้าจนกระทั่งใน YouTube ซึ่งมีผู้ที่ค้นคว้าอยู่ก่อน แต่ว่ายังไม่เอามาปฏิปต่อแต่ Boonchot แปดสามารถนำมาประมวลปฏิปต่อจนกระทั่งค้นพบว่า ยา รักษา เออ ค้นพบยารักษาโควิด สิบเก้า ก็ค้นพบพฤติกรรมไวรัสก่อนว่าพฤติกรรมไวรัสก็คือเข้าไป ในเซลล์ของมนุษย์ครับเข้าไปทาง ลมหายใจนะครับทาง นาโซฟาทางระบบ ทางเดินทางจมูกนะครับ เวลาเราหายใจอะไรต่างๆก็ เชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะ เข้าไปนะครับ แล้วก็การเข้าไปก็ ศึกษาค้นคว้าจนกระทั่งค้นพบว่า เข้าไปใน เซลล์ปอด พอเข้าไปปุ๊บก็จะมุดเข้าไป ใน เซลล์ของร่างกายนะครับเซลล์ที่อยู่บริเวณปอดก็เซลล์ของ ร่างกายก็จะมีองค์ประกอบต่างๆนะครับซึ่งถ้าคน ได้ ร่ำเรียนมาก็จะทราบ และไวรัสตัวนี้ก็เข้าไป จับกับไมโตคอนเดรียครับแล้วก็จะก๊อปปี้ตัว ออกมาเป็นแสนๆก๊อปปี้ที่ Boonchot แปดค้นคว้านี้เทียบเคียงกับไวรัส โรคเอดส์นะซึ่งมีมานาน ว่าไวรัสโรคเอดส์ ใช้หลักการทาง ตรรกวิทยา ซึ่งเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็เอามาประกอบกันก็ ว่าถ้าไวรัส ซึ่งเป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเหมือนกันนะครับโควิด สิบเก้า กับ ไวรัสโรคเอดส์นะครับ เป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเหมือนกัน อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเหมือนกัน ดังนั้น สิ่งที่ Boonchot แปดจะทำต่อไปก็คือว่า แล้วพฤติกรรมต่างๆเหมือนกันไหมแต่อันนี้ต้องใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะตัดสินว่า เออมันไปด้วยกันไหมจึงเป็นหลักตรรกวิทยานะครับว่าอันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งจะเป็นอย่างไรกันหรือเปล่าอย่างนี้ จึงไม่สามารถสรุปออกมาโดยลอยๆนะครับแต่ต้องใช้หลักการทาง วิทยาศาสตร์ และ Boonchot แปดก็ค้นพบว่า ไวรัสโควิด สิบเก้า กับไอ้ ไวรัสโรคเอดส์นี่ เหมือนกันทุกอย่างครับเพียงแต่ว่าโรคเอดส์ นั้นถ้าเป็นแล้วไวรัสก็จะไม่หายไปจากร่างกายแต่ถ้าเป็นโควิด สิบเก้า มาณปัจจุบันนี้ก็ทราบว่า ถ้าเป็นแล้วก็หาย ไม่ได้อยู่ประจำไปตลอดเหมือนกับไวรัสโรคเอดส์ แต่ ดังนั้น Boonchot แปด เมื่อทราบว่า มันเข้าไป จับกับไมโตคอนเดรียแล้ว ก๊อปปี้ตัวออกมาเป็นแสนแสนก๊อปปี้ ซึ่งเทียบเคียงกับการส่งตรวจแลบทางด้าน ไวรัสโรคเอดส์นะครับไวรัสโควิด สิบเก้า ก็น่าจะเหมือนกัน ทางตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็สรุปได้ว่าเหมือนกันแต่เราไม่ได้มีการตรวจ H เอ่อ โควิด สิบเก้า อาร์ เอ็น เอ ไวรัสโหลดเราตรวจแค่ เอ่อ เอช ไอ วี ไวรัสโหลดนะครับโรคเอดส์ ซึ่ง ตอนที่ เราเราส่งออกเป็นแลบนอกนะครับปรากฏว่าตัว เอช ไอ วี ไวรัสโหลดที่ส่งมา สำหรับคนไข้ที่ยังไม่ได้กินยา เอส ที นะ ยารักษาโรคปรากฏว่า อาการไม่ดีแล้วตัว เอช ไอ วี ไวรัสโหลดครับจำนวนก๊อปปี้ของไวรัสใน เอช ไอ วี นี้ เป็นแสนแสนก๊อปปี้ครับดังนั้น Boonchot แปดก็นั่งมานั่งเทียบเคียงกับไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ว่า น่าจะเป็นอย่างเดียวกันดังนั้น ได้ก็ได้ศึกษาเรื่องพฤติกรรมการสร้างยา เอส ที แล้วก็สามารถที่จะ เข้าไปดูว่า โมเลกุล องค์ประกอบของยา เอส ที นี้ ที่ต่างประเทศคิดค้นนี้ก็คือการสร้าง เอส ที ให้เหมือนกับตัวไวรัส องค์ประกอบเหมือนกับตัวไวรัสให้เข้าไปเจาะจับกับไมโตคอนเดรีย พอจับกับไมโตคอนเดรียเสร็จแล้วปรากฏว่า เออ ไมโตคอนเดรีย ปุ๊บ นะครับพอไปจับปุ๊บก็ พอตัวไวรัสจริงๆมามันเข้ามุดเข้าไปก็ไม่สามารถจับกับไมโตคอนเดรียดังนั้นการก๊อปปี้ตัวของไวรัส ที่ออกมาเป็นแสนๆก๊อปปี้แล้วทำอันตรายต่อ ร่างกายมนุษย์ก็ไม่มี ดังนั้นเมื่อเราใช้ยาตัวนี้เข้าไป ปรากฏว่ามีแพทย์ ของประเทศไทยนะครับก็ ไม่ไม่ได้เอ่ยชื่อโรงพยาบาลก็เอาเอาไปใช้และประสบความสำเร็จแต่ยังไม่เป็นที่ยอมรับของโลกตะวันตก แต่ถ้าทางหลักวิชาการที่ Boonchot แปดค้นพบนั้นเป็นการยอมรับด้วย ความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงของหลักการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งเหนือกว่า การที่จะไปยึดถือโลกตะวันตกอย่างเดียวครับ เรา มีความคิดของเรา มีความอิสระของเราที่จะคิดสิ่งใดซึ่ง พระเจ้าได้ประทานสิ่งเหล่านี้ ให้เราเหนือกว่าทุกสิ่งที่อย่างในโลกได้ ทั้งๆที่เราเป็นประเทศเล็กๆนะครับ แต่ว่ามันใหญ่ในด้านความคิดนะครับ อันนี้ก็เกริ่นเรื่องไวรัส ว่าค้นพบยา แล้วก็เขียนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับในชื่อของโควิด สิบเก้า Kill them before you dead นะครับ เป็นภาษาอังกฤษใน YouTube และก็ปัจจุบันก็บรรจุไปใน Google ซึ่งจะเป็นการค้นพบครั้งแรก ในหัวข้อชื่อเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับในอธิบายต่างๆก็ ตอนนี้ก็อยู่ใน playlist ของ YouTube แล้วก็สามารถดูใน Google Playlist ได้ ของ Google จะอัด YouTube เข้าไปใน Google ดังนั้นความยิ่งใหญ่ของ ประเทศไทย หรือของ Boonchot แปดก็ จะยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ในประชากร แปดพัน ล้านคน คนที่คิด เรื่องนี้เป็นคนแรกและประสบความสำเร็จคือ บุญโชติบุญสรารักษพงศ์ Boonchot แปด on YouTube Google บุญโชติจีเนสแปด อันนี้แค่เรื่องเดียวนะครับยังมีอีกหลายเรื่องที่ มากมายที่ Boonchot แปด สามารถใช้สมองเจาะออกมา และสามารถที่จะ แก้ปัญหาต่างๆที่ยังไม่เคยมีใครแก้ได้ในโลก อันดับสองก็ที่จะพูดพูดก็การเตะฟุตบอลแนวใหม่นะครับ โดยการใช้ทฤษฎี ที่ร่ำเรียนมาตั้งแต่เล็กๆในเชิงเลขาคณิตคณิตศาสตร์เข้ามาประยุกต์ในการ กด เป็นวิธีการวิธีการเตะฟุตบอลที่ ต้อง สามารถฝึกหัดได้แล้วก็ Boonchot แปดก็ประสบความสำเร็จในการฝึกหัดจึงสามารถที่จะเป็นกองหน้าที่อันตรายที่สุดในโลก และยิงประตู ได้ มากที่สุดในโลก ถ้าเข้าแมตช์การแข่งขันนะ อันนี้แค่สองอย่าง อันที่สามก็เป็นเรื่องของการค้นคว้า การคบคิดเรื่องของทฤษฎี infinity นะครับ ท่านเคยรู้สึกแปลกใจไหมว่าท่านเรียนมาตั้งแต่เล็กๆในในด้านคณิตศาสตร์ว่า เอาตัวเลขจำนวนเต็มหารด้วยศูนย์เท่ากับ infinity แล้วความหมายจริงๆของทฤษฎี infinity คืออะไร อันนี้ก็ ผมเข้าไปถาม ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เภสัชกร หรือว่า อะไรต่างๆผู้มีวิชาความรู้ต่างๆ วิศวกรอะไรต่างๆก็ ไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นอะไรก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้เพราะว่า ศาสตร์ทุกศาสตร์ก็ลอกเลียนมาจากโลกตะวันตกแล้วก็จะจำกัดอยู่ในแนวความคิดเดิมๆแล้วก็ ตามตามโลกตะวันตกแบบเดิมๆแต่ Boonchot ฉีกออกไป สู่โลกใหม่ ดังนั้นจึงสามารถคิดค้นทฤษฎี infinity ได้ว่าเมื่อเอาตัวเลขจำนวนเต็มหารได้ศูนย์เท่ากับ infinity ความหมายของ infinity คืออะไร แล้ว ทฤษฎีนี้สามารถที่จะ นำไปใช้อะไรซึ่ง Boonchot แปด สามารถวิเคราะห์ได้ถึง แก่นในเชิงตัวเลขออกมา แล้วสามารถที่จะเอาตัวเลขหรือแก่นที่ออกมานั้นไปใช้ ในเชิงเศรษฐศาสตร์พระ Boonchot แปดจบเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับ มีวิชาความรู้ที่ Boonchot แปดค้นคว้า ในเชิงเศรษฐศาสตร์ก็ ไม่น้อยไม่น้อย และก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการนำเอาทฤษฎี infinity ทฤษฎีใหม่ของโลก มาใช้ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาความยากจนในโลกได้ นั่นคือ เป็นสิ่งใหม่ของโลก จึงเป็นการอัปเดต สิ่งใหม่ของโลกขึ้นมานะครับไม่ต้องลอกเลียน ชาติตะวันตกอีกต่อไป ครับ และ การประสบความสำเร็จนี้ก็จะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ของ Boonchot แปดที่เป็นความลับที่ไม่สามารถจะเปิดเผยให้แก่ ใครๆได้และ ที่ Boonchot แปดก็จะได้ บอกให้ท่านทราบว่ายังมีหลายเรื่องที่ Boonchot แปดใช้สมองขบคิด แล้วก็ก้าวไปสู่สิ่งที่ใหม่ของโลกนะครับ และนั่นคือ การให้สัมภาษณ์ในวันนี้ ของอัจฉริยะ Boonchot แปด ดีเจ Boonchot แปด อัจฉริยะ อันดับหนึ่งของโลก ครับผม เอ่อประธานโทษ Boonchot แปดลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือ Boonchot แปดจบ ชั้น ประถม หนึ่งถึงสี่ที่โรงเรียนโกวิทโกวิททำลงเชียงใหม่นะครับ ตอนเด็กๆเรียนอยู่ที่เชียงใหม่และ ชั้น ประถมถึงมัธยม ที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับมงฟอร์ตโรงเรียนที่เรารัก